สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะเลขมงคลเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติเหลืออีกอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันประจำวันที่สองพฤษภาคมกันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงมีเลขในใจกันอยู่แล้วแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงานของเราก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขมงคลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารพระโอรสในรัชกาลที่สิบพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเลขวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เลขพระชนมพรรษา ยี่สิบ เลขพระอิสริยยศ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขรหัสประจำพระองค์ เก้าหนึ่งเก้า เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ โรงพยาบาลศิริราช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี มีพระเชษฐภคินีต่างพระมารดาสองพระองค์คือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินี สิริพัชระ มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนจะสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม จบจนถึงปัจจุบันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ